อันนี้คือสภาพก่อนอบนะคะ หลายๆ คนคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าที่อเมริกาเขากินไก่งวงกันวัน Thanksgiving กับ Christmas แล้ววันนี้คือ Thanksgiving ของที่นี่ค่ะเลยถ่ายมาให้ดูว่าไก่งวงเนี่ยเขาทำยังไง กว่าจะได้กินเนี่ยต้องเตรียมการเป็นวันๆเลยนะทุกคน ตอนซื้อมามันก็จะเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะ เราก็ต้องละลายเขาก่อน แล้วตัวมันใหญ่มากกว่าจะละลายได้ก็คือต้องมีเป็นวันๆเหมือนกันค่ะ อันนี้คือหลังจากที่ละลายนะคะ
Yeah.
พวกเครื่องในคอตูดเขาก็จะยัดมาข้างในตัวมันนะคะ ซึ่งคนที่นี่เขาก็ไม่กินกันนะคะ เราเอาไปผัดเผ็ดอย่างเรียบร้อย อันนี้ที่เห็นเป็นขั้นตอน brining นะคะ คือเราจะแช่เขาไว้ในน้ำที่ปรุงไว้ตอนต้นคลิปนะคะ หลักๆก็คือเกลือพริกไทยแล้วก็เครื่องเทศแล้วแต่สูตรเลยค่ะต่ำๆเนี่ยก็ต้อง
Like either or.
มีแช่ไว้อย่างน้อย1คืนนะคะ ยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งต้องแช่นานเพื่อให้มันเข้าเนื้อเนาะ
Turn that in. You can spatchcock it if you want.
See? What does that mean?
That means you flatten it.
เหมือนไก่ย่างวิเชียรเนาะ หลังจากเราแช่ไว้ราวๆประมาณ 24 ชั่วโมงนะทุกคน ก็เอาเขาออกมาล้างแล้วก็เตรียมกันต่อค่ะ หักปีกเขาลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ยัดไส้ด้วยแครอทหัวหอมแล้วก็เลมอนค่ะ แล้วก็ทาด้วยเกลือกับพริกไทยให้ทั่วค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรของคุณฝรั่งเขานะคะ เขาจะเลาะหนังให้ออกจากเนื้อ แล้วก็ยัดเข้าไปด้วยเนยกับเลมอน slice ค่ะ และขามันเนี่ยก็จะเอาหนังส่วนเกินที่ตัดจากตรงคอมามัดไว้ด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเข้าอบค่ะ ก่อนอบเนี่ยก็จะห่อตรงปีกเขานิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันไหม้ เพราะว่าตรงนั้นอาจจะสุกง่ายกว่าไหม้ง่ายกว่าค่ะ เสร็จแล้วก็คลุมทั้งตัวหลวมๆอีกทีนึงนะคะ
Moose.
อบที่ไฟประมาณ 180 องศา 2-3 ชั่วโมงนะคะ 2 ชั่วโมงแรกผ่านไปเนี่ยเราก็จะเอาเขาออกมาราดน้ำแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่า basting ค่ะ
Make sure the skin doesn't burn. Flavoring.
เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปในเตาอบที่ไฟประมาณ 190 ค่ะ แล้วเราก็จะเอาเขาออกมา basting เป็นระยะระยะ ลืมเล่าไปอย่างหนึ่งเห็นปุ่มแดงๆที่อยู่บนตัวไก่งวงไหมคะ เขาจะติดมากับตัวไก่ตอนเราซื้อเลยนะคะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเขาจะบอกเราเวลาไก่มันสุกค่ะ มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดู side dish กันนะคะ